การทำบุญปฏิสังขรณ์บำรุงวัด นอกจากจะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว ยังส่งผลให้เจ้าภาพผู้ได้ทำบุญนี้ได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อีกด้วย วันนี้เรามีตัวอย่างอานิสงส์ของผู้ที่ได้ทำบุญปฏิสังขรณ์บำรุงวัด แล้วผลแห่งบุญนั้นยังตามส่งผลให้เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยปัจจัยสี่จนถึงชาติสุดท้ายที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน การทำบุญปฏิสังขรณ์บำรุงวัดทำให้มีพร้อมในทุกสิ่ง แม้จะต้องไปอยู่ในป่าที่ลำบากกันดารก็ตาม หากได้ศึกษาประวัติพระพากุละเถระจะพบว่านอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงตั้งพระพากุละเถระไว้ว่าเป็นเลิศทางด้านมีอาพาธน้อยแล้ว ยังพบว่าด้วยผลบุญที่ท่านทำมาในอดีตส่งผลให้ท่านรวยมหาศาล และมีพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ท่านจะออกบวชแล้วต้องไปอยู่ในป่า ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปจะต้องพบกับความลำบากมากในเรื่องภัตตาหาร เรื่องจีวร ทำให้ดำรงอยู่ในสภาพที่กันดารได้ยากยิ่ง แต่ด้วยบุญที่พระพากุละเถระสร้างไว้ในอดีต ท่านกลับมีภัตตาหารที่อุดมสมบูรณ์ ขบฉัน มีจีวรอันประณีตใช้สอยอย่างเหลือเฟือ และไม่เคยขาดตกบกพร่องในเรื่องปัจจัยสี่เลย รู้ไหมครับว่าท่านทำบุญอะไรมา ท่านได้ทำบุญที่สำคัญมากๆอีกบุญหนึ่งไว้ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า แล้วบุญนี้เองก็มีส่วนส่งผลทำให้ท่านร่ำรวย และมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่ง ซึ่งบุญนั้นก็คือบุญปฏิสังขรณ์บำรุงวัดตลอดชีวิต โดยมีเรื่องราวการสั่งสมบุญของท่านดังต่อไปนี้ ในอดีตชาติ พระพรากุละเถระเคยสร้างบุญใหญ่ โดยการปฏิสังขรณ์บำรุงวัดในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า พระพากุละเถระได้เกิดเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี และแล้ววันหนึ่ง ท่านได้พิจารณาดูบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่ แล้วรู้สึกว่าเก่าทรุดโทรม จึงออกเดินทางไปยังชายแดนกับพวกช่างไม้ เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซมบ้านของตน แต่ระหว่างเดินทางก็ได้พบวัดใหญ่ ซึ่งเก่าคร่ำคร่า ปรักหักพัง เพราะขาดการบำรุงรักษา ท่านจึงบอกกับพวกช่างไม้ทั้งหมดว่า ขอชะลอการซ่อมแซมบ้านของท่านไว้ก่อน โดยให้เอาวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดมาซ่อมแซมวัด และสร้างโรงอุโบสถ สร้างโรงฉัน โรงไฟ หรือที่จงกรม เรือนไฟ กัปปิยกุฏิหรือเรือนพยาบาล ที่พักกลางคืน ที่พักกลางวัน วัจจกุฏิหรือส้วม และที่สำคัญยังจัดตั้งยาใช้และยาฉันสำหรับภิกษุสงฆ์ไว้ครบถ้วนทุกอย่าง ด้วยอานิสงส์ผลบุญตรงนี้เอง หลังจากละโลกแล้ว ท่านได้เวียนว่ายอยู่ในสองภพภูมิคือ เทวโลกและมนุษยโลก ตลอดระยะเวลาหนึ่งพุทธันดร และในชาติสุดท้ายที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยบุญนี้มีส่วนส่งผลให้พระพากุละเถระมีภัตตาหารอุดมสมบูรณ์เลิศรส แม้จะอยู่ในป่าและไม่ได้รับกิจนิมนต์ พระพากุละเถระท่านถือธุดงค์อยู่ป่าเป็นวัตร ท่านจึงไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันในบ้านใครเลยตลอดชีวิต แม้เป็นอย่างนี้ท่านก็ไม่ลำบากด้วยข้าวป่าอาหารใดๆเลย ตรงกันข้าม ด้วยบุญในตัวท่านกลับทำให้ท่านได้ภัตตาหารอันประณีตเลิศรส โดยไม่ต้องเสียเวลารับกิจนิมนต์แล้วดึงเวลาปฏิบัติธรรมของท่านไป เพราะชาวเมืองและคนในตระกูลสองนครของท่านได้เตรียมอาหารเลิศรสแล้วพากันมาใส่บาตรท่านอย่างเนืองนิดไม่ได้ขาดเลย จึงส่งผลให้พระพากุละเถระสามารถถือธุดงค์ข้ออรัญญิกธุดงค์ คือการอยู่ป่าเป็นวัตรอย่างอุกฤษได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญบุญปฏิสังขรบำรุงวัด ยังมีส่วนส่งผลให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่โดยไม่ขัดสนขาดแคลนเลย คือเป็นผู้มีจีวรใช้สอยเหลือเฟือ ทั้งๆที่ในสมัยนั้น พระภิกษุต่างลำบากมากในเรื่องการหาจีวรมาใช้สอย แต่ด้วยบุญที่พระพากุละเถระสั่งสมมาทำให้ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาไปหา ไปตัด ไปเย็บ ไปย้อมจีวรใดๆเลย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านมีเวลานั่งสมาธิเจริญสมาบัติมากกว่าภิกษุทั่วไป การที่ท่านมีจีวรใช้อย่างเหลือเฟือ เพราะบุญที่ท่านสั่งสมมา บันดาลให้ท่านไปเกิดในตระกูลเศรษฐีมหาศาล และมีพ่อแม่ที่ยศใหญ่ถึงสองตระกูล ซึ่งต่างมีหน้าที่ทำจีวรส่งไปถวายให้ท่านใช้สอย โดยครึ่งเดือนแรก ตระกูลของท่านที่อยู่เมืองโกสัมพีจะส่งไปถวายผืนหนึ่ง และพอเวลาผ่านไปอีกครึ่งเดือน คนในตระกูลที่อยู่เมืองพาราณสี ก็จะทำจีวรอีกผืนหนึ่งไปถวาย สลับกันไปถวายทุกครึ่งเดือนไม่ขาดเลย เราผู้เป็นฆราวาสผู้ที่ยังครองเรือน และทำมาหากินอยู่ ก็ต้องสร้างฐานะทางเศรษฐกิจและจิตใจ ไปพร้อมๆกัน ด้วยการหมั่นสั่งสมบุญทุกๆบุญอยู่เป็นประจำ สร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะว่าอย่างไรว่าตามกัน การที่ได้ทำบุญปฏิสังขรณ์บำรุงวัดทำให้เราเพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ดำรงชีวิต และสร้างบารมีอย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงชาติสุดท้ายที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นเป้าหมายอันสูงสุด